สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็สิมาบอกนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ลงคาถาไปสามบท <laughs> ลืมบอกคนเอาไปใช้ว่าข้อห้ามมันก็มีนะครับ ข้อคลำมันก็มีอยู่นะครับ ลืมบอกไปครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะ ทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้นะครับเนาะ คนเข้าไปเบิ่งก็หลายเติบอยู่นะครับ โดยเฉพาะคาถาปราบไฟเนาะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าข้อห้ามก็มีอยู่นะครับนะ เพราะว่าคาถาแต่ละคาถามันก็มีคู่มีคั่นเนาะครับเนาะ ข้อห้ามก็บ่มีหยังหลายดอกครับเนาะ ก็อย่าไปลอดราวตากผ้าส่ำนั้นล่ะนะครับเนาะ ลอดราวตากผ้าบ่ได้ครับนะ คาถามันสิหลุยครับ <laughs> แต่ว่าขี้สีกเนาะ ขี้สีก น้ำขี้สีกคือสิบ่มีดอกคุมื้อนี้เนาะ เบิดสมัยแล้วนะครับ แต่ก่อนมันมีน้ำขี้สีกนะครับ เพิ่นว่าบ่ให้เข้าไปนะครับ บ่ให้หมุ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปลอดหม่องไอ้ที่น้ำมันเซอะลงมานะครับเนาะ สมัยก่อนนี่บ้านไม้นะครับ ก็เป็นบ้านไม้ เพิ่นก็สิเอาโอ่งนงโอ่งน้ำไว้เทิงบ้านเด้เนาะครับเนาะ เพิ่นเอาไว้เทิงเฮือนนะครับ เวลาใช้น้ำเซอะน้ำล้างถ้วยล้างชามลงมา มันก็สิมีน้ำขี้สีกอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าบ่ให้ไปลอดหม่องนั้นนะครับ แต่ว่าสมัยนี้อาจสิบ่มีนะครับ หรือหม่องใดมี พื้นที่ใดมีก็อย่าเข้าไปนะครับ บ่ให้เข้าไปนะครับ บ่ดีนะครับ สกปรกว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แล้วก็ของกินนะครับ ของกินก็มีงูครับ อย่าไปกินนะครับ งู <laughs> กินบ่ได้ครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ งูนี่ห้ามเลยครับ ข้อห้ามก็มีอยู่ส่ำนี้นะครับ หมาก็อย่าไปกินมันเถอะครับ หมาหาแนวอื่นกินซะ <laughs> เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ยินเพิ่นว่าห้ามกินหมานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นคือบ่ถืกกับหมาแท้ล่ะ อาจารย์ผู้นี้ว่า อย่าไปกินมันเถอะครับ หาแนวอื่นกินซะ โอ้ หมาเนาะ กุยก็กุย อย่าไปกินดอกครับ เนาะ ข้อห้ามก็มีส่ำนี้ครับเนาะ ห้ามบ่ให้ลอดราวตากผ้าเนาะครับเนาะ บ่ให้ไปลอดน้ำขี้สีกเนาะครับ แล้วก็บ่ให้กินงูครับ บ่ให้กินงูนะครับ โดยเฉพาะคาถาจอดกระดูกนี่แหละ กินงูบ่ได้นะครับ คาถาอื่นก็บ่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะครับ เพราะอันนี้มันของหนัก <laughs> คาถาจอดกระดูกนี่นะครับ มีคู่มีคั่นนะครับเนาะ ก็ส่ำนี้แหละครับเนาะ สองสามอย่างเนาะครับ คลำเอาครับ คลำเอานะครับ สำหรับผู้ใดเอาไปใช้ก็ได้เนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ